ถ้าสมมุตินะ ถ้ามันได้จริงๆ เต้ยถามตรงๆว่าพี่นงพอจะสะดวกใจไปตรวจ ดี เอ็น เอ ให้กับแม่เทพ ได้ไหมครับพี่ เพื่อให้เขาได้บัตรประชาชนอะไรเงี้ย หลังจากเราตามมาเจอทายาทพี่ชายคนโตของแม่เทพ ความหวังในการตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันตัวตนจึงขึ้นอยู่กับเธอคนนี้แหละครับ พี่นงคราน
ได้
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ทำไมไม่ได้ได้ทำไมไม่ได้
โอ้ยสุดยอดเลยพี่
ขอบคุณมากๆเลยครับ อืม
<laughs>
พอพี่พูดแบบนี้เต้ยก็ดีใจแทนกับแม่เขาอะนะ แต่ว่าเต้ยยังไม่รู้ว่าตามเรื่องระเบียบทางกฎหมายอะไรเงี้ย มันอาจจะต้องว่ากันในดีเทลอีกทีหนึ่ง เต้ยอาจจะต้องไปปรึกษากับทางทางผู้ใหญ่ ทางนิติวิทยาศาสตร์ ทาง อ่าอะไรอะปกครองที่เกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์อะไรเงี้ยครับผมการ
ไม่เรื่องลำดับการตรวจเฉยๆพี่ว่าว่าพี่เป็นหลานอย่างเงี้ยจะตรวจได้ไหมอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปดู
เออเออ จะตรวจได้ไหม แล้วเดี๋ยวเรา confirm กันอีกทีนึง แต่ดีใจนะที่ได้ยินคำตอบว่าพี่พี่โอเคที่จะไป
โอ้พี่โน
ได้
ตรวจให้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
นี่หาจน
แล้วตอนแล้วตอนเนี้ยเขายังพักอยู่ที่ไหนอ่ะ
ดีใจได้ไม่นานนัก เปลวไฟแห่งความหวังก็ดับลงภายในพริบตา เมื่อเราเพิ่งรู้ว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ ต้องเป็นบุคคลที่มีอายุมากกว่าแม่เทพเท่านั้น พี่นงครานแม้ว่าจะเต็มใจ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยเหลือแม่เทพในเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า